สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่เราคิดถึงนักบุญเอลซีบิโอ แห่งเวเชลซีนะครับวันที่สองสิงหาคมสองพันยี่สิบห้านะครับประวัติของท่านนักบุญนั้นก็มีเล็กน้อยที่เราจะได้ฟังกันนะครับนักบุญเอลซีบิโอเป็นชาวเกาะซาเดญาประเทศอิตาลีท่านรับแต่งตั้งให้เป็นสังฆราชของเมืองเวเชลลีในปีสามสี่ห้าและได้มีหน้าที่ดูแลสมุดวัดต่างๆในบริเวณแถบแคว้น เปียมองเตทางภาคเหนือของประเทศอิตาลีด้วย นักบุญเอลซีบิโอเป็นคนแรกที่นำเอาชีวิตการอยู่ร่วมกัน มาใช้กับบรรดาพระสงฆ์และนักบวชของสังฆมณฑลในพระศาสนจักรตะวันตก ท่านได้ต่อสู้กับลัทธิเอเรติกของอาริอุส ที่ได้รับความคุ้มครองปกป้องจากจักรพรรดิซึ่งเวลานั้น ได้กำลังระบาดเข้าไปสู่อิตาลีในปี สามร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากว่าไม่ยอมลงชื่อรับรองการตัดสินลงโทษ นักบุญอาธนัส ท่านจึงต้องถูกเนรเทศออกนอกประเทศ ครั้งแรกถูกเนรเทศไปประเทศปาเลสไตน์แล้วก็แคว้นกัปปาโดเชีย และที่สุดประเทศอียิปต์ที่สุดท่านก็สามารถกลับมาสู่มาตุภูมิ ท่านร่วมมือกับนักบุญฮีแลแห่งปัวเจีย โดยช่วยกันปรับปรุงพื้นฟูความเชื่อของบรรดาสัปบุรุษเพราะถูกเบียดเบียนเคี่ยวเข็ญมากมายหลายครั้งด้วยกัน นักบุญเอลซีบิโอจึงได้รับการถือว่าเป็นมรณสักขี องค์หนึ่งเหมือนกันท่านได้เป็นพยานยืนยันและปกป้องความเชื่อ ยิ่งยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งแห่งพระเทวภาพของพระคริสตเจ้าไม่ใช่ด้วยการเทศสอนเท่านั้นแต่ว่าด้วยชีวิตของท่านเองด้วยนะครับนี่ก็เป็นประวัติ ย่อๆของท่านนะครับอันนี้ก็ มีคำสอนอะไรของท่านที่เราน่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งท่านนักบุญนั้นก็มีจดหมายนะครับถึงบรรดาสัปบุรุษที่ท่านดูแลอยู่เหมือนกันท่านก็บอกพวกเขาบอกลูกที่รักข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในความเชื่อของท่านในความรอดที่มาจากความเชื่อและกิจการดีต่างๆซึ่งไม่ได้ถูกจำกัดขอบเขตไว้ในแวดวงของพวกท่านเท่านั้นแต่ได้เผยแผ่ขยายออกไปอย่างอย่างกว้างขวางเหมือนเกษตรกรดูแลต้นไม้ไม่ให้ได้รับอันตรายจากคมขวานหรือไฟเพื่อจะได้รับผลของต้นไม้นั้นข้าพเจ้าไม่ต้องการรับใช้พวกท่านเพราะฝ่ายกายเท่านั้นในฐานะที่พวกท่านเป็นประชากรที่ดีข้าพเจ้ามอบชีวิตของตนเพื่อความปลอดภัยของพวกท่านด้วยข้าพเจ้าขอร้องและวิงวอนพวกท่านด้วยเช่นกันในพระเมตตาของพระเป็นเจ้าให้พวกท่านแต่ละคนลงชื่อของตนในจดหมายนี้เพราะความจำเป็นข้าพเจ้าไม่สามารถเขียนให้ แต่ละคนดังที่เคยทำมาได้ดังนั้นในจดหมายฉบับนี้ข้าพเจ้าขอร้องทุกคนพี่น้องชายและหญิงบุตรและธิดาบุรุษและสตรีคนสูงอายุและคนหนุ่มสาวจงยินดีกับคำอวยพรนี้และมอบความปรารถนาดีของข้าพเจ้าให้แก่บรรดาผู้ที่อยู่นอกและจงมีใจดีพอที่จะเป็นมิตรกับข้าพเจ้าครับนี่ท่านก็เขียนไว้นะนักบุญเอซีบิโอก็ท่านเป็นนักบุญองค์หนึ่งซึ่งมีความยากลำบากนะสมัยตรงนั้นก็ยังถูกเบียดเบียนอยู่นะศตวรรษแรกๆเนี่ยวันที่สี่ปีสามร้อยกว่านี่ก็ถูกเบียดเบียนพระศาสนาจักรคาทอลิกก็ยังถูกเบียดเบียนจักรพรรดิ โรมันก็ยังเบียดเบียนอยู่แล้วก็มีการสอนผิดๆอะไรต่างๆท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนยันยืนหยัดและความเชื่อแล้วก็ถูกเนรเทศนะท่านถูกเนรเทศให้ออกไปจาก กรุงโรมนะออกจากอิตาลีไปอยู่ในประเทศที่กันดารนะไปอยู่ที่อียิปต์อยู่ประเทศนู้นประเทศนี้และที่สุดสุดท้ายท่านก็ได้กลับมากลับมาอยู่ในประเทศอิตาลีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชด้วยแล้วก็เป็นแบบอย่างเตือนสอนบรรดาประชากรสบุรุษบรรดาพระสงฆ์ บรรดาผู้ช่วยเหลือของท่านในงาน ในการประกาศข่าวดีนั้นด้วยความมั่นใจด้วยความเข้มแข็งท่านก็ไม่เกรงกลัวความยากลำบากใดๆนะครับแล้วก็เขียนจดหมายเป็นกำลังใจให้กับบรรดาพี่น้องสบุรุษทั้งหลายให้ภาษาเราก็คือสู้ให้ได้มีความมั่นใจในความรักของพระเป็นเจ้าในพระเมตตาของพระองค์ที่จะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจะเห็นนะครับมีชีวิตนักบุญต่างๆมากมายเคยบอกแล้วก็มีหลายรูปหลายแบบและแต่ละรูปแบบนั้นแต่ละท่านนั้นก็เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเราจะเหมาะกับชีวิตของเราในแง่มุมใดมุมหนึ่งนั้นก็เลือกได้แล้วเราก็สามารถเจริญชีวิตเลียนแบบอย่างบรรดานักบุญได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราซึ่งเป็นคริสตชนนั้นเราก็มี หน้าที่ที่จะต้องเจริญชีวิตอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องขอให้เราได้ใช้เวลาที่จะผ่านเข้ามาในวันนี้อีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำอะไรคิดอะไรพบกับใครพูดกับใครหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดเข้ามาในชีวิตนั้นก็ขอให้เข้มแข็งมั่นใจว่าพระเป็นเจ้าอยู่กับเราแล้วพระองค์จะทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มาในชีวิตของเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะ ยากลำบากสิ่งนั้นจะขัดใจเราสิ่งนั้นจะถูกใจเราอะไรก็ตามนั้นคือน้ำพระทัยของพระองค์ถ้าเราคิดได้เช่นนี้พี่น้องเราจะมีกำลังใจ เราจะสามารถผ่านผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างดีโดยมีพระองค์เป็นผู้นำขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด